สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับสุนัข เค เก้า หรือว่า k nine กัน สุนัข k nine คือสุนัขที่ถูกฝึกฝนมาในงานของตำรวจ ทหาร และก็หน่วยงานต่างๆครับ k nine นั้นเป็นการเล่นคำย่อของคำละติน หมายถึงสัตว์ในตระกูลสุนัข โดยสุนัข k nine ส่วนมากจะรวมถึงสายพันธุ์ที่ฉลาด มีสมาธิสูง และสามารถถูกฝึกให้มีวินัยต่างๆได้ ซึ่งสุนัข k nine หรือว่าสุนัขตำรวจ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ของการนำความสามารถที่แฝงอยู่ในตัวของสุนัขมาใช้ประโยชน์เพื่อการต่างๆ และหากคุณได้ทำความรู้จักกับเหล่าสุนัข k nine บอกเลยครับว่าคุณนั้นจะต้องหลงรักพวกเขาอย่างแน่นอน การฝึกสุนัข k nine มีจุดประสงค์ฝึกฝนใช้ในงานด้านการทหาร ตำรวจ และกู้ภัยต่างๆ โดยเฉพาะเช่น อารักขาบุคคลสำคัญ ลาดตระเวน โดยเฉพาะในทหารเมื่อต้องเข้าไปในเขตอันตรายครับ เฝ้ายามตามที่ต่างๆ ซึ่งจะเน้นไปที่น้องหมา k nine ที่สงบและก็รอนานๆได้ดีครับ สะกดรอยตามคนร้าย ซึ่งเมื่อสุนัขได้พบสัญญาณของคนร้าย สุนัขจะถูกฝึกให้ส่งสัญญาณเงียบ นั่นก็คือยืนนิ่ง หูตั้ง ขนพอง หางตั้งขึ้นนั่นเอง ค้นหาสิ่งต้องสงสัย เช่น วัตถุระเบิด ยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย จึงต้องเน้นสุนัขที่ดมเก่งครับ และกรณีที่ไม่ใช่วัตถุระเบิด เขาจะต้องคาบสิ่งนั้นออกมาได้ แต่หากเป็นระเบิด สุนัขจะหมอบนิ่งครับ และก็เฝ้าบริเวณนั้นเพื่อดูแลความปลอดภัย ค้นหาผู้รอดชีวิต หรือผู้สูญหายในสถานการณ์ต่างๆครับ จึงต้องเน้นสุนัขที่ทำงานเก่ง เห่าเสียงดัง เพื่อเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้เร็วที่สุด จู่โจมคนร้ายหรือว่าเข้ากัดคนร้ายครับ ซึ่งสุนัข k nine จะถูกฝึกมาให้กัดอวัยวะบางจุดของคนร้าย เพียงเพื่อสกัดให้หยุด มิได้ทำร้ายจนถึงชีวิตครับ แล้วสุนัขตำรวจไทยล่ะ สมัยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจในอดีตครับ ซึ่งถือว่าท่านนั้นเป็นผู้ริเริ่มให้ตำรวจไทยไปเรียนการฝึกสุนัขตำรวจที่ต่างประเทศครับ จากนั้นก็นำสุนัขตำรวจกลับมาด้วย ทั้งยังนำความรู้ที่ได้มามาเผยแพร่ให้จนจวบทุกวันนี้เลยครับ ปัจจุบันสุนัขตำรวจ k nine ยังได้รับการติดยศไม่แพ้สุนัข k nine ของต่างประเทศเลย เพราะถือว่าพวกเขาคือวีรบุรุษผู้เสียสละไม่แพ้คนเลยครับ ดังนั้นตอนนี้จึงมีสุนัขตำรวจที่ติดยศมากมาย ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบโดยเฉพาะจะพิจารณาจากผลการทำงานและก็อายุงาน โดยไล่จากยศต่ำสุดไปหาสูงสุดครับ คือยศสุนัขตำรวจตรี สุนัขตำรวจโท และก็สุนัขตำรวจเอก ส่วนสุนัขทหารไทย สุนัข k nine ที่ใช้ในวงการทหารไทย นิยมใช้ในงานต่างๆ เช่น ประจำการตรวจการ งานตระเวน เช่น ค้นวัตถุระเบิด ค้นหาอาวุธที่ซ่อนไว้ ค้นหาพลซุ่มยิง โดยเน้นไปที่สุนัขช่วยเตือนภัยครับ นอกจากนี้สุนัขทหารไทยยังทำหน้าที่อื่นๆอีก เช่น สุนัขเฝ้ายามสายตรวจ อารักขา ควบคุมฝูงชนหรือว่าม็อบครับ สะกดรอย ตรวจค้นยาเสพติด ตรวจค้นทุ่นระเบิด ตรวจค้นอุโมงค์ ค้นหาและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัย คุณสมบัติของสุนัข k9 นั้น มีจุดประสงค์ในการฝึกสุนัข k9 เพื่อการต่างๆ แต่หากขึ้นชื่อว่าสุนัข k9 แล้ว ไม่ว่าจะเพื่อเป้าหมายใด อย่างน้อยเขาก็ต้องมีคุณสมบัติในการเป็นสุนัข k9 ดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นสุนัขตัวผู้เท่านั้น เพราะว่าถ้าเป็นสุนัขตัวเมีย จะทำให้ตัวผู้นั้นถูกเบี่ยงเบนความสนใจครับ แต่หากมีความจำเป็นหรือว่าขาดแคลนจริงๆ ก็จะมีน้องหมา k9 ตัวเมียทำหน้าที่ด้วย ซึ่งพบได้น้อยมากๆครับ สอง สุนัขจะต้องมีอายุ สี่ถึงหก เดือน สาม มักจะเป็นสายพันธุ์ดังนี้ครับ ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ เยอรมันเชพเพิร์ด เบลเจียนมาลินอยด์ หรือว่ามาลินัวครับ ร็อตไวเลอร์ และก็บีเกิล สี่ สามารถผ่านการทดสอบลักษณะนิสัยตื่นตัว ความว่องไวต่อสิ่งเร้าต่างๆ ห้า นิสัยสุนัข k9 ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเชื่อฟังครูฝึกหรือว่าเจ้านายอย่างมากเลยครับ หก มีความกล้าหาญแต่ไม่ก้าวร้าว เจ็ด มีความสามารถในการรับรู้ได้ดี โดยเน้นใช้งานให้เหมาะสมกับสุนัขแต่ละตัว เช่น ตาดี ดมเก่ง หรือว่าหูไวครับ แปด มีสมาธิไม่วอกแวก มุ่งอยู่กับงานของตนเท่านั้น เมื่อน้องหมาผ่านการทดสอบแล้ว ก็จะขึ้นทะเบียนเป็นสุนัขทหาร และถูกส่งตัวไปฝึกเป็นสุนัข k9 อย่างเต็มตัวต่อไปครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับสุนัข k9 เพื่อนๆคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ